สวัสดีครับพี่น้อง กลับมาพบกับ FarmerBoy อีกแล้วครับ เดี๋ยวตอนนี้ FarmerBoy มาอยู่ที่ ลานรับซื้อ พืชผลทางการเกษตรครับ ทรัพย์เจริญพืชผล เดี๋ยวพามาดูรถตักกำลังทำงานครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ อ่าตอนนี้ รถตักแชมป์ครับ รุ่น วาย เอ็น เก้าสองหก แอล กำลังทำงานตักมันสำปะหลัง มารวมกองไว้ครับ ตักจากจุด จุดเทมันครับดุดจุดดั้มมัน ก็เดี๋ยวตักมารวมกองครับ อันนี้ก็มีรถ คีบ พืชผลทางการเกษตรครับ กำลังสาธิตกำลังทดลองทำงานครับ อ่าเป็นรถดัดแปลง ใหม่ๆสดๆร้อนๆครับ กำลังมาทดสอบการทำงานอยู่ครับ อ้าวพอดี รถตักเขาเสร็จงานแล้วครับ ก็เดี๋ยว เบื้องต้นก็มาดู รถ คีบ ของอ่า ทาง อู่กฤษดาการช่างก็แล้วกันครับ อืม อืม อันนี้เป็นรถไถดัดแปลงเป็นรถคีบนะครับ ไว้สำหรับคีบอ่าปาล์มน้ำมันครับ อืม ก็เดี๋ยววิดีโอรีวิว รถคีบนี้เดี๋ยว FarmerBoy ก็แปะลิงก์ไว้ให้ครับ เดี๋ยวมีอีกวิดีโอ เบื้องต้นจะมาถ่ายรถตักครับแต่เสร็จงานพอดี ช่วงนี้ราคามันสำปะหลังราคาดีครับ บางลานสามบาทสิบสตางค์เลยครับ ช่วงนี้ก็เริ่มจะเย็นแล้วก็ คนที่ ขุดมัน เก็บกู้มันเก็บเกี่ยวมันสำปะหลังก็กำลังทยอยมา มานำมาขายที่ร้านครับอ่า นี่อันนี้เป็น ดัมเทมัน ตอนนี้ยังไม่มีรถมาครับก็เลยยังไม่ได้ถ่ายให้ดู หลักๆใช้คูโบต้าปั่นปั๊มไฮดรอลิกครับ อ่า ก็ เบื้องต้นได้ดูรถตักทำงานแป๊บเดียวครับพอดีงานเสร็จแล้ว ก็ ต้องขอโทษขออภัย พ่อแม่พี่น้องไว้ด้วยครับ กะว่าจะพาดูยาวๆสักหน่อย ก็ ก่อนจากกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ FarmerBoy ด้วยนะครับเดี๋ยวมีวิดีโอดีๆมาแชร์ให้รับชมเรื่อยๆครับ ก็วิดีโอนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ